สวัสดีครับน้องๆทุกคน วันนี้พี่ก็มีข่าวสำคัญจะมาประกาศนะครับ เกี่ยวกับการทำคลิปลงต่อไปของช่องพี่เนี่ยแหละครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้ YouTube มันมีการปรับระบบการตรวจสอบคลิป ว่าคลิปไหนลงได้ คลิปไหนลงไม่ได้ ซึ่งอันนี้มันก็มีผลต่อการลงคลิปของช่องพี่มากเลยนะครับ ซึ่งมันทำให้คลิปพี่ติดเหลืองแทบทุกคลิปเลย ไม่ว่าจะหาทางแก้ยังไงมันก็ไม่หายนะครับ คลิปเก่าๆที่เคยทำมา ถ้ามาลงใหม่ตอนนี้ก็คือโดนหมดเลยนะครับ ติดเหลืองหมดเลย ซึ่งพี่ก็พยายามหาสาเหตุนะครับว่าระบบ YouTube ทำไมมันถึงไม่ให้คลิปพี่ผ่าน ซึ่งตอนนี้พี่ก็พอจะเดาเหตุผลได้แล้วก็คือหลักๆ มันก็มาจากน้ำเสียงที่พี่ใช้พากย์นี่แหละครับ ระบบมันคงตรวจเจอว่าน้ำเสียงของพี่เนี่ยสื่อไปในทาง สิบแปด บวก โดยเฉพาะเวลาที่พี่พากย์เสียงผู้หญิงเล่นๆนะครับ แค่พูดธรรมดาระบบ YouTube มันยังไม่ให้ผ่านเลย เพราะฉะนั้นแล้วพี่คงต้องปรับแนวทางการทำคลิปเพื่อความอยู่รอดของช่องนะครับ อาจจะไม่ถูกใจน้องๆหลายคน ถ้าใครอยากเลิกติดตาม ผมก็ไม่ว่านะครับ ผมเข้าใจทุกคนดี และผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ชอบผมและดูผมทำคลิปแนวนี้มาโดยตลอด คือใจจริงผมก็ไม่อยากเปลี่ยนเลยนะครับ แต่ผมก็ต้องเปลี่ยนเพื่อคลิปมันจะได้สามารถลงได้นะครับ ซึ่งอนาคตต่อไปผมก็คงต้องทำคลิปเหมือนคนอื่นเขานะครับ พูดน้ำเสียงเรียบๆโทนเดียว แบบที่คนอื่นเขาทำกัน ซึ่งผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด ก็ยังไงก็ฝากน้องๆติดตามกันด้วยนะสำหรับวันนี้ผมก็มีข่าวมาแจ้งแค่นี้แหละครับ ไว้เดี๋ยวเจอกันนะครับ